สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สห
สหวิทยาโหรา
วิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้ที่มาเป็นประธานกันไปแล้ว ก็ได้มาเป็นประธานด้วยกันในวันนี้ นะ หลังจากที่อาจารย์โอห่างหายไป 9,999 คลิป วันนี้ท่านอาจารย์โอได้กลับมาทำรายการอีกแล้ว ใครที่ต้องการดูดวงกับท่านอาจารย์โอ ก็มาติดต่อสอบถามกันได้หลังไมค์
สหใช่ไหม
โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม
มาค่ะ
ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
จ้า
ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
และอาจารย์ท๊อปผู้เป็นผู้ดูแล
ก็มาแล้วเหมือนเดิม
อืม
มาเข้ามากันได้
ค่ะ การทำงานมีเงินเดือนนี่ก็ถือว่า
ดีมีเมตตามหานิยม
ดีนะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ธุรกิจส่วนตัวก็ต้องขยันมากอะ
เดี๋ยวว่าเลยเป็นนายจ้างก็ลำบากเป็นลูกจ้างก็ลำบากพอกันนั่นแหละนายจ้างคิดว่าจะไปหาเงินอะไรมาให้ลูกจ้างลูกจ้างก็คิดว่าทำยังไงถึงจะอยู่ได้
แล้วธุรกิจส่วนตัวล่ะ
ธุรกิจส่วนตัวต้องดิ้นรนครับต้องขยันเองครับต้องฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ กดแชร์ออกไป เร็วแซ่ ธุรกิจส่วนตัวต้องปรับตัวทุกยุคทุกสมัยครับเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยเราอยู่ไม่ได้ครับพูดตรงๆนะ มันต้องมีอะไรสินค้าอะไรที่ ถูกต้องตามตลาดนะ คนรุ่นใหม่ยิ่งเป็นสายมูเตรู นะ เดี๋ยวรอท่านอาจารย์โอแชร์ออกไปก่อน
มีคนถามยังอ่ะ
มีมาแล้ว
มา ใครคะรพัฒน์28 พรุ่งนี้ไลฟ์สดในเพจครั้งแรก ยอดขายดีไหมคะ ขายอะไรเนี่ย
ไม่รู้ก็เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าพอขับพอได้เลยนะเนี่ย
ได้ค่ะได้
ได้อยู่ นะ
The World คือการใช้เทคโนโลยีในการทำงาน นะคะ ได้พอที่จะ เขาเรียกอะไร เหมือนพอใจอ่ะ พอใจกับรายได้ อ่ะ คนต่อไปมาเลย
อ๋อมีมาคนอื่นแล้วชื่อบูม
ถามเดิมป่ะ
ถามเดิมมาแหละ
ถามชื่อบูมถามว่าน้องชื่ออายที่ทำงานชอบผมไหมครับ
ถามจนไพ่เสียบ่อย เขาคือเด็กๆอะครับนิสัยเด็กๆอะ
ไม่ยั่งยืนนะคะ
ไม่ยั่งยืนครับไปครับมิว
คุณหมิวค่ะ 22 เรียนจบจะได้ทำงานราชการไหม
คุณต้องหาครับไปหาก่อนไพ่มันบอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ราชการเลยนะแต่คุณต้องไปหาก่อนใช่ไหม
คือเรียนจบหรือยังล่ะ
ต้องจบก่อน
ตอนนี้เรียนอยู่หรือเปล่า อันนี้เราดู3วันนะคะ
นะต้องให้จบก่อนแล้วคุณไปหางานแล้วค่อยว่ากัน นะ <coughs> ทุกคนน่ะฝันอยากจะได้งานดีๆแต่ว่าต้องอ่านเท่าเป็นทวีคูณ ผมเคยเจอเพื่อนกินหนังสือเป็นอาหาร เพื่อนคนเนี้ยเรียนจบนิติศาสตร์ นะ เรียนจบนิติศาสตร์แล้วกินหนังสือเป็นอาหารตอนแรกผมมานั่งคิดอ่ะจริงดิ
เอาจริงๆดิ ต้มกินเลยเหรอ
ไม่ใช่เขาไปที่ไหนมาที่ไหนเขาจะพกหนังสือพอเวลาเขาว่างนิดนึงเขาจะอ่านตลอด เพื่อนคนเนี้ยสุดท้ายทุกวันเนี้ยเป็นนิติกรนะครับนะ ของสถาบันแห่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะ
บอกได้ไหม
บอกไม่ได้ ออกโฉนดให้คนเนี่ยรู้แค่นี้ นะกว่าเขาจะได้คิดดูว่าเขาต้องสอบตั้งเกือบ2 ปีนะ
อ๋อจริงแต่การทุ่มเทย่อมมี
ย่อมมีสิทธิ์
เขาเรียกมีผลน่ะมีผลต่อชีวิตจริงๆนะคะ
ถึง
การทุ่มเทมากๆในการแบบขยันอ่านจนแบบ จำได้เชี่ยวชาญแบบว่าพอไปสอบเนี่ยจำข้อสอบได้เลยต้องตอบข้อนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันแม่นมากๆนะโดยท่านอาจารย์โอนะเหมือนกับพวก
คือไอ้พวกแบบว่าสอบราชการอะไรพวกนี้ใช่ไหมเขาจะมีพวกแบบ
ใช่
หนังสือติวอะหนังสือที่เป็นข้อสอบเก่าอะ
ใช่
ขายอยู่หน้าที่สมัครอะ
ตาที่สอบ
สมัยสมัยอาจารย์เป็นแบบนั้นนะแต่สมัยนี้เป็นไงไม่รู้อาจารย์
มีทั้งติวชั่วโมงละ300แล้วก็มีทั้งเปิดสอนแล้วก็มีทั้งหนังสือข้างหน้าเหมือนเดิมมาแหละผมเคยผ่านมาแล้ว นะ
ก็แค่ซื้อหนังสือเขามาอ่าน
โอ้ยอ่านอยู่7 วันเป็นเลยอ่ะ
อ่าน อ่านแล้วให้จำได้ให้หมดอ่ะยิ่งจำได้เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องรอบเดียวเป็นไปไม่ได้นะคะต้องประมาณ7
ต้อง9 รอบ
8 9รอบ10รอบเลยก็ให้มัน
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง
นี่
ที่ Facebook โอเซเรกรอาภิรัตน์
ค่ะ
โอเซเรกรอาภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอเซเร15
กดแชร์นะคะพิมพ์แชร์แล้วช่วยได้คำถามหนึ่งข้อสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตรา เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 กดแชร์ออกไปแซ่
อาจารย์จะแนะนิดนึงนะสำหรับโค้ชบูมนะคะถ้าเกิดว่าจะถามเรื่องของความรู้สึกของคนคนหนึ่งเนี่ย แม้แต่ คือวันหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกกับคุณอย่างนี้อีกวันหนึ่งเขาก็รู้สึกกับคุณอีกตรงกันข้ามก็ได้หรืออีกวันหนึ่งเขาอาจจะมาชอบคุณก็อีกก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามเรื่องความรู้สึกคนน่ะ ส่วนใหญ่มันจะไม่คงที่นะคะแล้วแต่อารมณ์เขา เรียนจบไปแล้วนะดาว27โสดลักษณะคู่ครองเป็นยังไงคะ
อ๋อต้องมาดูด้านหลังครับต้องมาดูด้านหลังเพราะใช้ไพ่10
คือ
ใบครับในการดู
ถ้าจะดูมาว่าคนเข้ามาช่วง3 วันนี้จะเป็นยังไง
มาครับมีคนถามเข้ามา ตรวจองค์เท่าไหร่มาด้านหลังครับใน inbox ได้เลยครับ
ดาวโสดลักษณะคู่ครองเป็นยังไงตรวจองค์เทพค่าครูเท่าไหร่คะมาผิดสถานการณ์แล้วค่ะมาต้องมาในแชทนะคะ
ตรวจองค์มาทางนี้ครับ มาทางนี้ครับนะมาในแชทนี้ครับนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะตามนี้ครับนะไปเลยครับนะ
ฟลุก23การเงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้างจะดีไหมครับ
ไม่ดีครับเงินรั่ว
มีรูรั่ว
เงินรั่ว
หมวยพี่สัญญาจะทักมาคืนดีไหมคะภายในเดือนดู3วันนะคะ
ผมดูแค่3 วันนี้นะดู
3 วันนี้เขาจะมาไหมมีหวังอยู่
มีโอกาสติดต่ออยู่นะ
มีหวังอยู่
กดแชร์ออกไปสิส่วนใครที่ต้องการตรวจองค์ตรวจเทพเราไม่ดูมันไม่ตอบข้างหน้านี่ครับมาข้างหลังไมค์ครับ ถ้าจริงใจต้องมาหลังไมค์ครับไม่ให้มาหน้าไมค์ครับนะ เจอบ่อยครับชินแล้วครับ
ถามแบบนี้แสดงว่า
ถามโยนหินถามทางครับนะ ถ้ามั่นใจมาเลยครับนะ ถ้ามั่นใจมาครับนะ มั่นใจเข้ามาได้เลยครับหลังไมค์ครับตามเบอร์กับ เพจที่ให้ไว้ครับนะ
ไลน์ก็ได้
เฟซ
เฟซก็ได้ติดต่อได้ตั้งหลายทางนะคะ
ไลน์ มาครับ เอาละเวลาของเราก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปในรายการต่อไป ยิปซีโอสิริกรซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานอย่างแน่นอน
หมวยพี่สัญญาจะทักมาคืนดีไหมคะภายในอ่ะ
ดูไปแล้วไง
ดูไปแล้วดูไปแล้ว
ดีไงไพ่ดีไง3วันนี้เอาละเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในรายการยิปซีโอสิริกรนะครับสวัสดีครับ